ตอนนี้หลังจากที่เราเลี้ยงมาประมาณสัก 2 ปีแล้วเนี่ยจาก 2 คู่ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว ก็จะมีนกรวมอยู่ด้วยนะครับ นกกินอะไรมามันก็ตกไปข้างล่าง แล้วก็กระจงก็กินไม่ว่าจะเป็นพวกทานตะวัน แล้วก็คู่นี้ที่ผสมกันนี่ครับออกมา2ตัวเนี่ยลูกพิการพอออกมาเสร็จปุ๊บลูกมันขายก๊อกแก๊ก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 แล้วก็ ความสมบูรณ์ของมันไม่ค่อยมี มันก็เลยทำให้ตาย สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับเดี๋ยววันนี้จะพาไปอัปเดตสถานะการเกิดของกระจงกัน ตอนนี้หลังจากที่เราเลี้ยงมาประมาณสัก 2 ปีแล้วเนี่ยจาก 2 คู่ตอนนี้มีกี่ตัวแล้ว ตามผมไปดูเลย มันเป็นอะไรที่ผมว่ามันเลี้ยงไม่ยาก เลี้ยงง่ายมากแล้วก็ออกลูกง่าย จริงๆแล้วมันออกลูกเนี่ยปีละตัวถึง2ตัวนะ ออกลูกปีละตัวถึง2ตัว ในนี้เนี่ยกรงกระจงเนี่ยขนาดพื้นที่หน้ากว้างก็ประมาณสัก 8-9 เมตรนะครับลึกก็ประมาณสัก เกือบ20 เมตรประมาณนี้ฮะก็จะมีนกรวมอยู่ด้วยนะครับนกกินอะไรมามันก็ตกไปข้างล่าง แล้วก็กระจงก็กินไม่ว่าจะเป็นพวกทานตะวัน คือในกรงนี้ตอนแรกเลยครับผมซื้อกระจงมาอยู่ประมาณสัก2คู่3คู่ทั้งหมดประมาณ3คู่นี่แหละ ตอนนี้ผ่านไป2ปีเนี่ยมันเพิ่มขึ้นมาเป็น13ตัว แต่ตายไป2ตัวนะไม่ใช่ไม่มีตาย ตายไป2ตัวมีถามว่าเกิดจากอะไร สาเหตุที่ผมสันนิษฐานนะครับเกิดจากลูกงูเห่า คือเราไม่สามารถ กั้นงูเห่ามาได้จากช่องเล็ก ๆ ที่มันมาครับกั้นไม่ได้เลยมันตัวเท่านี้ตัวเล็ก ๆ เพราะว่า ตอนที่เดินเข้ามาเนี่ยเราจะเห็นลูกงูที่มันตายอยู่ไม่รู้ตายด้วยสาเหตุอะไร เราก็คิดว่าน่าจะเป็นตัวนี้แหละที่กัดลูกกระจง อันดับแรกที่ทำให้เกิดการสูญเสีย อันดับที่2เนี่ยลูกกระจงที่ตายอีก2ตัวเนี่ยเกิดจากพ่อแม่เขาน่าจะ inbreed กันมาด้วย พ่อแม่เขาซื้อมาจากฟาร์ม เราไม่รู้เลยว่าเป็น inbreed หรือเปล่า เกิดจากพี่น้องหรือเปล่า แล้วก็คู่นี้ที่ผสมกันนี่ครับออกมา2ตัวเนี่ยลูกพิการพอออกมาเสร็จปุ๊บลูกมันขายก๊อกแก๊ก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 แล้วก็ ความสมบูรณ์ของมันไม่ค่อยมี มันก็เลยทำให้ตายคอกต่อมาอีกเป็นอีกเหมือนเดิมครับอาการเดิมเลย เพราะฉะนั้นเราก็ควรสังเกตแล้วก็จับแม่นี้ย้ายออกไปนะครับพอจับแม่นี้ย้ายออกไปเขาไปจับคู่กับคู่อื่น ตอนนี้กระจงมีทั้งหมด 13 ตัว เกิดมาตอนแรกๆเนี่ยเขาก็อยู่กับแม่เขานั่นแหละครับกินนมประมาณสัก2เดือน3เดือนเขาก็จะไม่ค่อยกินนมแม่เขาละเขาก็จะมากินอาหารหมูนะครับที่เป็นเม็ดเล็กๆแล้วก็กินผลไม้ กินผักบุ้งหญ้าต่างๆที่เราให้เขาไว้ แล้วก็พวกเม็ดทานตะวันนะครับของนกเนี่ยที่เขากินเหลือเราก็โยนเข้านี่เลยนะครับมันก็เป็นปุ๋ย แล้วมันก็เกิดต้นอ่อนทานตะวันขึ้นมา พวกนี้ก็จะกินนะครับ ก็เป็นข้อดีข้อหนึ่งเหมือนกัน แต่ปัญหาก็คือบางทีเนี่ยเราไม่สามารถคุมได้เลยว่าจะมีงูตัวเล็กๆเข้ามาไหมเพราะว่ามันเป็นช่องเล็กๆ อันนี้คุมยากมาก คุมยากมากๆ เพราะฉะนั้นอาจจะเกิดความสูญเสียได้นะครับ ตรงนี้ถ้าถามว่า เฮ้ย happy ไหมกับการที่มีกระจงจำนวนเท่านี้ แล้วก็เกิดมาเท่านี้ผมถือว่า happy ไม่เกิดภาระค่าใช้จ่ายน้อย แล้วก็การเลี้ยงดูง่ายดายถ้าใครสนใจที่จะสร้างอาชีพ ผมก็เห็นมีกลุ่มกระจงอยู่ เราก็สามารถทำตรงนี้เป็นอาชีพเสริมได้ ถือว่าเลี้ยงได้ถูกต้องตามกฎหมาย ไม่ผิดกฎหมายเป็นสัตว์ที่ติดพรบสามารถเพาะพันธุ์และเพาะค้าได้ด้วยนะครับ วันนี้ไม่ได้มีอะไรมากครับ อัปเดตคลิปสั้นๆ ให้ทุกคนรู้เฉยๆว่าเฮ้ยเลี้ยงกระจงมันไม่ได้ยาก มันเลี้ยงง่าย ออกลูกได้ สร้างอาชีพได้นะครับ ถ้าใครที่อยากหาอาชีพเสริมกับกระจงหนูที่ไม่หนูเลยทีเดียวนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับผมที่ ME AND PARROTS ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับมาพบกับผมเงินครับใน ME AND PARROTS ครับวันนี้จะมาอวยพรปีใหม่ทุกท่านนะครับปีนี้ปี 2564 นะครับจะเข้าปี 2565 ปีนี้มีหลายคลิปที่ผ่านมาที่เราได้ทำไปให้ความรู้กับทุกท่านไปนะครับหวังว่าจะชอบกันไม่มากก็น้อยหวังว่าจะให้ความรู้ไม่มากก็น้อยสำหรับคนที่ได้ดูคลิปนะครับยังไงก็ปีนี้ปีใหม่ก็ขออวยพรให้ทุกท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนาคิดนกให้ได้นกคิดไข่ให้ได้ไข่คิดอยากได้นกอะไรก็ขอให้รับอนุญาตจากภรรยาและสามีอย่าให้นกมีเชื้ออย่าให้นกมีโรคให้นกสุขภาพแข็งแรงรวมถึงตัวเจ้าของด้วยและนกด้วยทำอะไรก็ขอให้ประสบความสำเร็จในปีนี้ปีที่แล้วเราผ่านอะไรมาเยอะแยะมากมายสถานการณ์โควิดมันสอนอะไรเราเยอะแยะถ้าใครคิดจะใช้เงินอะไรก็ขอให้ safe safe จะทำธุรกิจอะไรก็ขอให้ระมัดระวังก็ต้องบอกเลยครับว่าในทุกวิกฤตมีโอกาสอยู่ที่ว่าคุณจะหาโอกาสนั้นเจอหรือเปล่าส่วนมากคนหลายๆคนประมาณ 70-80% แหละจะเป็นเจ้าโปรเจกต์จะทำอย่างงู้นจะทำอย่างนี้อยากทำให้นู่นอยากทำให้เนี่ยมันอยู่ที่ว่าคุณอะเริ่มลงมือทำหรือเปล่าทำแล้วทำแบบจริงใจหรือเปล่าทำแบบจริงจังหรือเปล่าทำแบบต่อเนื่องหรือเปล่าถ้าเราไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคผมคิดว่าอะไรก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดียังไงก็ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องที่คิดที่ฝันที่อยากทำที่ประกอบธุรกิจอยู่ก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับวันที่ 25 นี้ครับผมจะไปบวชอยู่ที่เชียงรายนะครับไปบวชอยู่กับพระอาจารย์เอกชัยก็ขอ ต้องบอกว่าใช้คำว่าอะไรอนุโมทนาบุญบุญที่ผมได้ทำบุญที่ผมได้บวชเนี่ยก็ขอให้ทุกท่านที่ follower ผมทุกท่านที่ดูผมเนี่ยประสบความสำเร็จได้รับบุญเนี่ยด้วยกันได้รับพรนี้ด้วยกันยังไงขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จสวัสดีปีใหม่ทุกคนครับขอบคุณนะครับปีหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับบ๊ายบายครับ